สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช้างพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ นี่ครับ ลุงทองคำ ป้าแก้วคนสวยนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องอยู่ตรงนู้นก่อนเพราะว่า พ่อศักดิ์ ยังไม่มีแรงที่จะเคลื่อนย้ายนะคะ ก็เลยต้องเอาไว้ตรงนั้นก่อน นะคะ อารมณ์ดี ก็ตั้งแต่พ่อออกมาจากโรงพยาบาลก็จำพ่อได้อะไรได้ พ่อเข้าไปหาก็ พ่อเรียกก็ขาน บอกให้สวัสดีก็สวัสดี บอกให้ทำอะไรก็ทำนะคะจำได้ ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุเนาะมันเป็นลูกติดพัน ของเขาช่วงจังหวะที่ว่าเขาจะ ทำอีกคนหนึ่งแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย เหมือนกับวัยรุ่นตีกันแหละค่ะ มันก็เตลิดเหมือนกันแหละค่ะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ พอเขาได้ยินเสียงพ่อแล้วเขาก็ปล่อย เขาก็ไปต่อ เอาคันคันคันลุงคัน เกาให้ไหมลุง เกาให้ไหม มาดูเด็กน้อยกินน้ำไหมคะ นี่แม่พลอยกินน้ำ เจ็บนะเอิก มันไม่หักไม่ร้าวไม่ช้ำในแต่แกแน่นหน้าอก ก็ แม่ของอะไรนะทองเพชรบอก แม่ลำใหญ่ มาถามว่าเอาดู จะกินน้ำแม่ไม่ให้หัวฟัดหัวเหวี่ยงแบบนี้ก็มีด้วย ฮะ แม่ไม่ให้กินมีหัวเหวี่ยงด้วย เขามีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวัน กลับมาจากโรงพยาบาลป้าเล่าให้ฟังว่า ทั้งแม่ทั้งลูกไม่ยอมนอนพังคอก แม่กินด้วยแม่กินด้วยแม่กินด้วยแม่ให้เบ็ดกินด้วย แม่บ่อยเบสจะกินน้ำ ยังไม่ได้ต่อ เอาหลุด ใส่ปาก ใส่ปาก จะเอาไปไหนกินดีๆ กินดีๆ แล้วจะได้อันนี้ ว่าเขาห่วงพ่อเขาห่วงพ่อศักดิ์มากนะคะเขาติดพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ไม่อยู่ไม่นอน พอพ่อกลับมานอนดากโด่งทั้งวี่ทั้งวันเลย เห็นพ่อแล้ว นอนแม่พลอยก็ไม่นอนนะคะวันที่พ่อศักดิ์ไปนอนโรงพยาบาลทั้งแม่ทั้งลูกเลยไม่ยอมนอน พ่อก็ มานี่ อิ่มหรือยัง ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ โทรมาถามอาการของพ่อนะคะ ก็ ตอนนี้อาการของพ่อก็ ไม่กระดูกไม่หักไม่ช้ำในนะคะ แต่พ่อเจ็บหน้าอกมาก ยังอยู่ที่อาการเจ็บหน้าอกอยู่นะคะ แม่ไม่อาบน้ำ เดี๋ยวแม่อาบเอง ว่า ซี่ซี่ออกมานะซี่เห็นแล้วนะคะ เห็นลูซี่ ลูซี่ตัวเล็กๆนะคะ มันน่ารัก ตอนนี้ท้องอ่าฮะ ลูซี่ท้อง ตามลูซี่ ไปตามลูซี่ โอ้โหโอ้โห ลูซี่มาเล่นหน่อย ลูซี่เออ ลูซี่มาหาหน่อยเร็วๆ บอกลูซี่ ฝุ่นตลบเลย ฝุ่นตลบเลย แล้วก็สาก็ขอขอบคุณคุณหนึ่งวิไลนะคะ ที่แต่งเพลงให้พายภูเบศนะคะ ก็ ฟังแล้วร้องไห้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ มีแต่คุณหนึ่งวิไลมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณอุ้ยตด ตดโชว์กล้องอีกนะ ขอบคุณคุณหนึ่งวิไลมากนะคะ ก็ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆความห่วงใยที่ส่งมาถึงพ่อศักดิ์แล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ อันนี้ก็เด็กติดพ่อก็ห่วงพ่อ ห่วงพ่อมาพอเห็นพ่อกลับมาแล้วดีใจ ร้องวีดวาดวีดวาย นะคะ เอา พากันเล่นฝุ่นตลบเลย ทำอะไรอะลูก นอนท่าเนี้ยเคย ท่านอนใหม่ ท่านอนใหม่ของชายเบส ก็ ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ